ตำรวจปคบรวบตัวสองสามีภรรยาเจ้าของเพจอ้วนผอมจอมเที่ยว หลังหลอกขายทัวร์ทิพย์ให้กับผู้เสียหายมากกว่า 400 คน พบพฤติการมีลักษณะเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่พลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพ ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ รวบนายอัจฉริยะ และนางสาวศศิประภา ตามหมายจับศาลอาญา หลังผู้เสียหายนับร้อยรายเดือดร้อน จากการถูกหลอกซื้อทัวร์ต่างประเทศผ่านทาง Facebook อ้วนผอมจอมเที่ยวของผู้ต้องหาทั้งสองคน แต่เมื่อถึงกำหนดไม่สามารถเดินทางไปได้จริง บางรายเดินทางไปแล้ว แต่กลับไม่มีโปรแกรมทัวร์ตามตารางที่แจ้งไว้ บางส่วนถูกบังคับให้ออกค่าใช้จ่ายเอง และไม่สามารถขอเงินคืนได้ ล่าสุดสอบปากคำผู้เสียหายแล้ว 60 ราย จากทั้งหมด 400 ราย มูลค่าความเสียหาย 50 ล้านบาท
พึงระมัดระวังนะครับ อย่างกรณีทัวร์อ้วนผอมเนี่ยนะครับ สังเกตอย่างหนึ่งนะครับ เขาจะจดทะเบียนนำเที่ยวถูกต้อง อันนี้ก็คือสร้างความน่าเชื่อถืออย่างหนึ่ง อย่างที่สองนะครับ รูปแบบก็คือการสร้างความน่าเชื่อถือคือว่าเขาก็จะมีการให้ไปรีวิว จ้างคนไปรีวิว เพื่อให้เห็นว่าผู้ซื้อบริการทัวร์เนี่ยสามารถไปได้จริงนะครับ แล้วก็ได้รับการบริการตามที่ได้โฆษณาไว้จริงนะครับ ในช่วงแรกๆนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะบ่ายเบี่ยงนะครับ